สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ เช้านี้เราจะพามารู้จักผักชนิดหนึ่งค่ะ เป็นผักที่อุดมไปด้วยสารแบบโปรไบโอติกค่ะนะจุลินทรีย์ดี คือโดยเฉพาะเวลาเราเอาไปดองค่ะนะจะเป็นตัวแม่เลยค่ะ ผักเสี้ยนเนี่ยค่ะ อันนี้คือผักเสี้ยนค่ะ ผักเสี้ยนธรรมดา ผักเสี้ยนที่เราใช้ดอง กินกับน้ำพริก กินกับพวกน้ำยาหรืออะไรต่างๆ ที่เราชอบกินเนี่ยค่ะ จะเป็นการเพิ่มโปรไบโอติกเป็นอย่างดี เป็นตัวแม่ก็ว่าได้เลยนะคะ ทีนี้ยายจะให้ดูว่าผักเสี้ยนนอกจากผักเสี้ยนธรรมดาหรือผักเสี้ยนไทยเราธรรมดานี้แล้วนะคะ ก็ยังมีผักเสี้ยนผี ผักเสี้ยนผี ยายก็เจอต้นเล็กๆมาให้ดูค่ะ อันนี้ ใบจะต่างกันความสากเนี่ย กลีบใบจะคล้ายกันมากค่ะ แต่รอยหยักจะน้อยกว่าเห็นไหมจะมี3หยักอันนี้จะมี5หยัก5กลีบนะ5กลีบใบ อันนี้ก็จะมี3กลีบใบ อันนี้ก็กินได้ค่ะ เขาบอกว่าผักเสี้ยนผีเนี่ยเอาไปต้มน้ำนะสำหรับปวดเมื่อย ปวดกระดูกปวดข้อปวดกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ดองได้ด้วยค่ะ ตัวยายเองเคยเก็บมาดองตอนที่มันขึ้นเยอะๆค่ะ อันนี้มักจะขึ้นเองตามธรรมชาตินะ แต่ผักเสี้ยนแบบนี้มันก็ขึ้นเองเหมือนกัน แต่น้อยเราต้องมาปลูก วันก่อนยายก็มาหว่านช่วงหนึ่งที่เคยปล่อยคลิปไปเมื่อก่อนนี้นะคะ ทีนี้มันอาจจะมีเม็ดหลงเหลืออยู่ขึ้นมาต้นเดียว ยายก็ไม่ถอน ปล่อยไว้เดี๋ยวจะมีฝักเราก็เด็ดฝักไปหว่านเพิ่มเพื่อจะขยายพันธุ์ต่อนะ แล้วยายก็จะมาดองกินค่ะนะ เพิ่มโปรไบโอติก สร้างจุลินทรีย์ดีให้แก่ลำไส้ของเราค่ะ ช่วยในการย่อยอาหารโดยเฉพาะพวกโปรตีนเนื้อสัตว์เนี่ยดีมากๆเลย พามารู้จักค่ะ อันนี้ดอกผักเสี้ยน มีความสวยงามในตัวนะคะ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยค่ะ มันจะออกสีขาวแล้วก็อมม่วงนิดๆนะคะเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะออกฝัก อันนี้ฝัก เห็นไหมฝัก เวลาแก่มันก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วมันก็จะดีดนะ จะดีดเม็ดออก ถ้าเราไม่รีบเก็บมันก็จะดีดอยู่ตามใต้ต้นนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือดอกผักเสี้ยนสวยงามทีเดียวนะ มันก็คล้ายๆพวกดอกไม้ชนิดหนึ่งแต่ดิฉันจำไม่ได้ว่าดอกอะไรนะ เป็นประเภทนี้แหละค่ะนะ ตระกูลผักเสี้ยนน่าจะมีมากกว่า2อย่างที่ยายรู้จักนะ อันนี้ผักเสี้ยนผี นะ ชื่อมันก็น่ากลัวแต่จริงๆแล้วกินได้ค่ะ นะยายเคยเอามาดองอย่างที่บอกค่ะ ลำต้นมันก็ไม่สูงใหญ่มาก มันก็เป็นพืชล้มลุก นะ ปกติถ้าเราจะดองเนี่ย ถ้าเราปลูกเยอะๆ เราก็จะเก็บยอดแบบนี้ค่ะ ยอดแบบนี้ ถ้ายอดที่มีดอกแล้วมันก็จะแก่ ไปดองมันก็จะไม่อร่อย มันจะสาก มันจะกินแล้วมันจะมีพวก ใยเยอะไปค่ะ ไม่อ่อน เราจะเก็บอ่อนยอดแบบนี้ค่ะ ดอง วิธีการดองก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็แค่เอาไปนวดนวดก่อนนะคะ แล้วก็ล้างน้ำทิ้งไปให้ความเขียวหรือเหม็นเขียวของใบออกไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่เกลือ ถ้าใส่น้ำมะพร้าวยิ่งดีเลยนะคะ ใส่น้ำมะพร้าว แต่สูตรของยายนอกจากใส่น้ำมะพร้าวแล้วใส่น้ำซาวข้าวแล้วก็ยังใส่น้ำปูนใสเพื่อให้มันมีความกรอบ ของ ผักเสี้ยน มันก็สูตรวิธีดองเยอะหลายแบบ อย่างสมัยก่อนแม่ของยายก็ดองใช้น้ำซาวข้าวนี่แหละค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวสุกลงไปใส่เกลือก็แค่นั้น สำหรับยายเองก็จะเหยาะน้ำตาลทรายลงไปนิดนึง หรือน้ำตาลโตนดน้ำตาลปี๊บเพื่อเร่งให้มัน เปรี้ยวไว อันนี้ก็เคย ดองผักอย่างอื่นให้ดูนะ มีโอกาสเราก็จะได้ดองผักเสี้ยนกันละค่ะ แต่สำหรับต้นเดียวนี้ก็คงจะดองไม่ได้ค่ะ มันน้อยเกินไป นะ น้อยเกินไป เราก็ เก็บมันไว้ดูเล่น แล้วก็เผื่อมีฝัก เราก็จะเก็บเมล็ดเนี่ย ฝักหนึ่งมันก็จะมีหลายเมล็ดนะ ยายว่าน่าจะมี 20 เมล็ดขึ้นไปเนี่ยค่ะ นะ ถ้าไปปลูกแล้วก็มีต้นเนี่ยมันก็จะได้ต้นเยอะอยู่หรอกนะ ก็พามารู้จัก ต้นผักเสี้ยน ซึ่งเป็นตัวแม่ของผักสำหรับดองเพิ่มโปรไบโอติก โดยเฉพาะนักโภชนาการ ที่เกี่ยวกับแพทย์ทางเลือกเนี่ยเขาเชียร์เลยนะคะว่า ตัวผักเสี้ยนเนี่ย ดีจริงๆ เทียบเท่ากับพวก นัตโตะ พวกกิมจิพวกนั้นนะแบบเดียวกันนะคะ กินแล้วดีต่อสุขภาพภายในโดยเฉพาะพวกลำไส้กระเพาะนะ สร้างจุลินทรีย์ดีนะ ช่วยในการย่อยสลายดีมากๆ ก็เป็นอันว่ายายก็มาแนะนำแค่นี้นะวันนี้ค่ะ นะ สวยงามมีประโยชน์มากมายนะคะ ตอนนี้เราแพนมาดูว่ามันจะมีแมลงมาตอมนะ เกสรของมันเนี่ยในการผสมเกสรแบบธรรมชาติ โอเค ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ